Manhunt Thailand ในแบบฉบับของกุ้ง เขาต้องเป็นสุภาพบุรุษ เขาต้องมีเอกลักษณ์และอัตลักษณ์ในตัวเอง จะต้องเป็นผู้ชายที่นำความเป็นไทยไปสู่สากลได้อย่างภาคภูมิใจค่ะ ERM Thailand ก็ทำงานร่วมกับ ERM World บริษัทที่ถือลิขสิทธิ์ Manhunt International คุณอเล็กซ์ลิวเป็นคนที่ Create Manhunt ขึ้นมาเป็นคนแรกของโลก แล้วก็ปีที่แล้วเขาก็ได้ทาบทามให้กุ้งไปเป็นกรรมการตัดสิน Manhunt International ที่ประเทศฟิลิปปินส์ทางกลุ่ม ERM World แล้วก็คุณลอสโกก็ได้ทาบทามให้กุ้งเข้ามาบริหารจัดการ Manhunt Thailand ให้ค่ะ Manhunt International เป็นลิขสิทธิ์ที่มีความเก่ามากที่สุดในบรรดาการประกวดผู้ชายทาง ERM Thailand ก็ได้เห็นโอกาสตรงนี้ว่าคอนเซปต์ของการที่จะพัฒนาและก็ grooming ผู้ชายในนามของ Manhunt Thailand ค่อนข้างจะเป็นเอกลักษณ์ที่ชัดเจน character ของผู้เข้าประกวด แม้กระทั่ง character ของเวทีค่อนข้างที่จะเป็นเอกลักษณ์ประวัติศาสตร์ มันเป็นความท้าทายมากของกุ้งนะคะ เพราะว่าในการที่กุ้งได้กระโดดเข้ามาบริหารจัดการเวทีผู้ชาย Manhunt International เป็นเวทีแกรนด์สแลมเวทีแรกของโลก กุ้งตั้งใจที่จะพัฒนาเขาให้เป็น gentleman ในรูปแบบของการประกวดในประเทศไทยที่ไม่เคยมีมาก่อนค่ะ การกลับมาร่วมสร้าง Manhunt Thailand ให้ยิ่งใหญ่ในปีนี้ กุ้งมี partner ที่แข็งแรง น้องโก้ กุ้งมีพี่ตี พี่นะเป็นที่ปรึกษา ทั้ง 3 ท่านเป็นบุคคลที่มีศักยภาพสูงสุดค่ะ ทั้ง 3 ท่านนี้จะมาร่วมสร้างสุภาพบุรุษไทยที่ดีที่สุดบนเวที Manhunt Thailand ในปีนี้ค่ะ รอบตัดสิน Manhunt Thailand จะจัดขึ้นวันที่ 13 สิงหาคม 2566 นะคะ แล้วผู้เข้าประกวดที่ได้รับรางวัลชนะเลิศ เขาจะเป็นตัวแทนไทยไปร่วมประกวด Manhunt International ในวันที่ 2 ธันวาคม 2566 ค่ะ กุ้งมั่นใจว่า Manhunt Thailand ปีนี้จะยิ่งใหญ่ และสร้างประวัติศาสตร์หน้าใหม่ ในเวทีการประกวด กุ้งอยากให้น้องๆ ตัดสินใจมาร่วมเปลี่ยนแปลงและสร้างประวัติศาสตร์หน้าใหม่ ไปพร้อมๆกันกับกุ้งบนเวที Manhunt Thailand ค่ะ
เปิดรับสมัคร Manhunt Thailand 2023 การกลับมาอีกครั้งของ Manhunt Thailand 2023 ภายใต้การบริหารจัดการโดย ERM Thailand และ IDEO Conception มาร่วมเป็นส่วนหนึ่งกับเราบนเวที Manhunt Thailand 2023 เปิดรับสมัครแล้ววันนี้ถึง 15 กรกฎาคม Manhunt Thailand 2023